สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูสิริพัฒน์นะคะ ครูทำหน้าที่ในการสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ติดตามนะคะ สังเกตดูที่โต๊ะ ตรงนี้นะคะคุณครูจะมีรถอยู่หลายคันเลยนะคะ รถพวกนี้เป็นรถของเล่นนะคะ แล้วก็ จะไม่มีระบบขับเคลื่อนโดยการใช้ถ่านหรือว่ารีโมทใดๆทั้งสิ้นนะคะ การที่จะทำให้รถเหล่านี้ขับเคลื่อนได้เนี่ย เราจะต้องใช้มือในการจับให้มันเคลื่อนที่นะคะ มันถึงจะเคลื่อนที่ไปได้ แต่ว่าวันนี้นะคะคุณครูมีวิธีการที่จะทำให้รถเหล่านี้เคลื่อนที่ได้เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปจับตัวรถเลยนะคะ นักเรียนคิดว่าเราจะทำได้อย่างไร ค่ะสำหรับวิธีการนะคะที่ครูเลือกใช้ในการขับเคลื่อนรถโดยที่เราไม่ต้องไปจับตัวรถนะคะ ก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆคิดว่าสิ่งที่คุณครูถืออยู่นี้มันคืออะไร เดี๋ยวเราค่อยเฉลยกันท้ายคลิปนะคะ คุณครูจะนำ1ชิ้นติดไว้ที่ตัวรถนะคะ ทีนี้ เราก็จะทำให้รถคันนี้นะคะเคลื่อนที่ได้ อย่างไร นักเรียนมาดูกันได้เลยค่ะ รถคันนี้เคลื่อนที่ไปด้านหน้าสังเกตไหมคะว่าคุณครูไม่ได้เอามือไปจับที่ตัวรถเลยแต่ครูใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ สำหรับวิธีการที่คุณครูเลือกใช้นะคะ ก็คือคุณครูจะใช้แม่เหล็กมาเป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนรถนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสกับตัวรถเลยนะคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความรู้ของแม่เหล็กกันบ้างนะคะ แม่เหล็ก นะคะมีสมบัติในด้านของสามารถดูดวัตถุที่มีสารแม่เหล็กได้นะ ซึ่งแม่เหล็กก็จะแบ่งออกเป็น2ขั้วด้วยกัน นั่นก็คือขั้วเหนือแล้วก็ขั้วใต้นะคะ รูปร่างของแม่เหล็กมีแบบไหนบ้างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแม่เหล็กแบบแท่งสี่เหลี่ยมนะคะ อันที่2ก็คือเป็นแม่เหล็กรูปตัว U นะคะ3แม่เหล็กรูปเกือกม้า แล้วก็แบบที่4จะเป็นแม่เหล็กรูปวงแหวน ซึ่งที่คุณครูเอามาใช้ก็จะเป็นลักษณะวงแหวนแบบนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่จะฝากให้นักเรียนทำก็คือนักเรียนสามารถที่จะเอาความรู้เรื่องแม่เหล็กเนี่ยไปใช้ประดิษฐ์เป็นรถของเล่นได้อย่างไรนะคะ หลักการของแม่เหล็กก็คือ ถ้าแม่เหล็ก ขั้วเดียวกันเราวางไว้ใกล้กัน เช่นถ้าเราวางขั้วเหนือไว้กับขั้วเหนือ มันจะเกิดแรงผลักกันแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาขั้วเหนือวางไว้ใกล้กับขั้วใต้นะคะ มันจะเกิดแรงดูดกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการให้รถขับเคลื่อนไปด้านหน้า เราจะต้องเลือกใช้แม่เหล็กที่มีขั้ว แบบไหนคะ วิธีการที่ทำให้รถขับเคลื่อนไปด้านหน้าได้นะคะ เราจะต้องใช้แม่เหล็กที่มีขั้วเหมือนกันวางไว้ใกล้กันนะคะ มันจะทำให้เกิดแรงผลักนะคะ รถจึงเคลื่อนที่ไปด้านหน้าได้นะคะ ส่วนถ้าเราต้องการให้รถถอยหลังนะคะ นักเรียนก็เลือกใช้แม่เหล็กที่มีขั้วต่างกันนะคะ มันจะทำให้เกิดแรงดูดรถจะถอยหลังกลับมาได้ค่ะ หลังจากกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูจะฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปหาวัสดุที่เราไม่ใช้แล้วนะคะนำมาประดิษฐ์เป็นรถของเล่น โดยใช้หลักการของแม่เหล็กเข้ามาช่วยนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนสามารถประดิษฐ์รถของเล่นโดยใช้พลังงานแม่เหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ